สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับผม ในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาแกะตู้เชื่อม hugong ให้ดูกัน ตัวนี้จะเป็น hugong รุ่น Extreme ร้อยยี่สิบ mini ก็ถือว่าเป็นน้องเล็กสุดของทาง hugong ตัวนี้จะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ วันก่อนทำรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านไหนยังไม่ได้ดูก็กดดูตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่เราแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไส้ในของเครื่องเชื่อมตัวนี้ ก็ถือว่าให้มาเต็มอยู่พอสมควรทีเดียวนะ ประกอบกับตัวโครงของมันเนี่ยตัวไม่ใหญ่มาก มันก็เลยเหลือพื้นที่ว่างๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ซึ่งฝั่งนี้จะมีแผ่นพลาสติกใสนะครับ กั้นแผงวงจรกับตัวโครงนะ ป้องกันการช็อต อ่ะเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ผมไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดในวงจรนะครับ ก็จะดูการทำงานคร่าวๆของเครื่องเชื่อมตัวนี้เท่านั้น แล้วก็จะบอกสเปคของพวก capacitor ไอ จี บี ที พวกไดโอดต่างๆ ให้ฟังกันแล้วกันนะสำหรับเบื้องต้นนะครับ เรามาดูกันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ต่อเข้ามาที่สวิตช์ก็จะเป็นเส้นสีน้ำตาลแล้วก็เส้นสีฟ้านะครับ สายไฟที่ต่อออกจากสวิตช์มาทั้งสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยจะต่อไปที่ bridge diode โดย bridge diode รุ่นนี้จะเป็น เอช ดี สามสิบห้า เอส บี หนึ่งร้อย ก็ สามสิบห้า แอมป์พันโวลต์ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะมารออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงแผงวงจรนิดนึงนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยมาต่อที่ขาตรงกลางของ bridge diode แล้ว bridge diode จะมีอยู่สี่ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โดยที่ขากลางไฟเส้นหนึ่งมารออยู่ตรงนี้ละ ไฟอีกเส้นหนึ่งมารออยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่เชื่อมต่อนะ เพราะตรงนี้จะเป็นรีเลย์นะครับ เป็นรีเลย์ของชุด soft start นั่นเอง ถ้าสังเกตดูมันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเทอร์มิสเตอร์ เทอร์มิสเตอร์จะเป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่ง ที่ค่ามันจะแปรผันไปตามอุณหภูมิ ลักษณะจะเป็นตัวสีเขียวเหมือนรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ไฟมันก็จะมาผ่านตรงตัวเทอร์มิสเตอร์ตัวนี้แทนนะครับ ไฟก็จะมาเข้าขาตรงกลาง พอไฟเข้ามาครบแล้วนะครับ ไฟบวกออกมาตรงนี้ ไฟลบออกมาตรงนี้ หลังจากนั้นไฟจะถูกส่งมาตรงชุดหม้อแปลงตัวนี้นะครับ เพื่อแปลงไฟให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ พอแปลงไฟเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะเห็นว่ามันจะต่อมาตรงนี้ มาที่ตัวพัดลม แล้วก็มาหาตัวพัดลมขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ อีกส่วนหนึ่งก็ต่อมาที่ชุดรีเลย์ soft start ตรงนี้นะครับสำหรับรีเลย์ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สามสิบ แอมป์ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นรีเลย์ชุด soft start เวลาไฟเข้ามา ยี่สิบสี่ โวลต์จะเข้ามาตรงนี้ พอมีไฟเข้ามาที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ปุ๊บ contact ตรงนี้ก็จะถูกเชื่อมต่อถึงกัน ไฟก็จะเดินจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ bridge diode เทอร์มิสเตอร์เนี่ยจะมีหน้าที่แค่ตอนสตาร์ทตอนแรกแค่นั้นเอง พอไฟมาเลี้ยงรีเลย์ รีเลย์ต่อ contact เรียบร้อย ไฟก็จะเดินตรงจากตรงนี้ไป เทอร์มิสเตอร์ก็หมดหน้าที่ ไฟ เอ ซี หลังจากที่ผ่านจาก bridge diode มาเป็นที่เรียบร้อยก็จะกลายเป็นไฟ ดี ซี สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ โดยที่จะมาเก็บที่ capacitor สองลูกนี้ capacitor สองลูกนี้จะเป็นขนาด ห้าร้อยหกสิบ ไมโครฟารัด สี่ร้อย โวลต์ สองตัวนะครับ หลังจากนั้นไฟ ดี ซี สามร้อย กว่าโวลต์เนี่ยครับมันจะมาจ่อรออยู่ที่ ไอ จี บี ที ทั้งสองตัว ไอ จี บี ที มี สอง ตัวก็คือตัวบนกับตัวล่างนะครับ สังเกตดูที่ Heat Sink Heat Sink ตัวบนเนี่ยจะยาวหน่อย เพราะว่าใส่ ไอ จี บี ที ไปตัวหนึ่งแล้วก็ Bridge Diode อีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวล่างนี่ก็จะสั้นหน่อยนะครับ เห็นไหม ตัวล่างจะสั้นๆ เพราะว่าใส่ ไอ จี บี ที แค่ตัวเดียว ส่วน ไอ จี บี ที ทั้ง สอง ตัวก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ หกสิบ เอ็น หกสิบ เอฟ สอง ดี เอส หกสิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์นะครับ สอง ตัว หกสิบ แอมป์ สอง ตัวก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็น Heat Sink ของไดโอด ไดโอดนะครับ ไดโอดจะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน จะเป็นขนาด หกสิบ เอฟ สามสิบ หลังจากที่ไฟ สามร้อย กว่าโวลต์เนี่ยมารออยู่ที่ ไอ จี บี ที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดควบคุมตรงนี้เนี่ยก็จะจ่ายสัญญาณพันนะครับ ไปให้ ไอ จี บี ที ทำงาน พอ ไอ จี บี ที ทำงานปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะออกจาก ไอ จี บี ที มาเป็นไฟ เอ ซี แบบแรงดันสูง จากนั้นก็มาผ่านหม้อแปลงเทอรอยด์ตัวนี้ ให้มันเป็นไฟ เอ ซี แรงดันต่ำ จากนั้นไฟจากหม้อแปลงตัวนี้จะเข้ามาที่ชุดไดโอด ไดโอดก็จะเรียงกระแส หลังจากไฟที่ออกจากไดโอดมาแล้วก็จะกลายเป็นไฟ ดี ซี แรงดันต่ำนะครับ แล้วก็ส่งมาตาม busbar เข้ามาที่ตรงขั้วบวกของสายเชื่อม ในส่วนตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หนาๆหน่อย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทองแดงนะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงแท้ๆเลยเท่าที่ดูนะครับ ก็จะเป็นขั้วลบ การทำงานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ ว่าจะไม่ได้เจาะลึกถึงรายละเอียดของวงจรต่างๆ ก็จะดูชิ้นส่วนหรือว่าองค์ประกอบคร่าวๆของตัวเครื่องนะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไง แล้วก็ขนาดหรือว่าเบอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาฝากกันนะครับสำหรับเครื่องเชื่อมตัวนี้ HUGONG EXTREME หนึ่งร้อยยี่สิบ mini นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ที่สำคัญฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ